วันนี้ครูเบิร์ตมาแนะนำคอร์สออนไลน์ใหม่ล่าสุดของครูเบิร์ตฮะชื่อว่าคอร์สปูพื้นแน่น Grammar สำหรับนักเรียนชั้นม.ต้น ม หนึ่ง ถึงม สาม เรียนได้หมดเลยนะ เป็นยังไงสำหรับนักเรียนที่พื้นภาษาอังกฤษน้อยมาก อยากเริ่มต้นใหม่เลย เริ่มจากคอร์สนี้ เพราะคอร์สนี้เนี่ยเกือบเริ่มจากศูนย์ฮะ A and the สอนใหม่หมด คำนามเป็นยังไง verb เป็นยังไง สิบสอง tense เป็นยังไง ละเอียดแบบยิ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 บเลย และไม่ใช่แค่เอาไว้สอบนะ แต่ว่านักเรียนจะสามารถแต่งประโยคได้เลยฮะ จากประโยคสั้นๆ กลายเป็นยาวๆ ผลลัพธ์สุดท้ายนะ พอเรียนจบ นักเรียนจะสามารถแปลไทยเป็นอังกฤษประโยคยาวยืดได้เลย เพราะครูเบิร์ตมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะมากนะฮะ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องหรือตัวนักเรียนเองก็ตามนะฮะ ลองถามตัวเองแล้วกันว่า ตอนนี้เราสามารถแปลไทยเป็นอังกฤษประโยคยาวๆได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ลงคอร์สนี้ได้เลย ถึงแม้พื้นเกือบจะเป็นศูนย์ก็ตามนะฮะ คอร์สเนี้ย สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง จริงๆ ราคาเกือบ สี่พัน บาท แต่ครูเบิร์ตเนี่ยขอร้องให้ทาง Plus บอกว่าช่วยผู้ปกครองหน่อยเนาะจำหน่ายแค่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วกัน ทาง Plus ใจดีมากนะฮะ ลดเหลือราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก่อนณตอนนี้นะ มีตั้ง สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะฮะครูเบิร์ตเนี่ยลงคอร์สไว้ในบริษัท Plus นะ นักเรียน add ไลน์ ไอ ดี ไปถามเขาได้ ไม่ต้องสมัครผ่านทางหน้าเพจ TOEIC ครูเบิร์ตเพราะว่าครูเบิร์ตแบ่งแบ่ง เพราะว่าเพจ TOEIC ครูเบิร์ตเนี่ยจะเน้นเป็นผู้ใหญ่ไปเลย แล้วก็คอร์สมัธยมเนี่ยครูเบิร์ตจะให้ทาง Plus เป็นผู้จัดจำหน่ายนะฮะ สอบถามได้เลยฮะ คอร์สนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับนักเรียนที่พื้นฐานน้อยมากๆ เอาหนูเป็นผู้ใหญ่อ่ะหนูอยากลงได้ไหมได้เช่นกันนะฮะ เพราะว่าเริ่มใหม่หมดเลย พอเรียนจบเก็บหนังสือไว้เป็น reference ก็ได้ อันนี้เป็นคอร์สออนไลน์เนาะนะครับพอเรียนจบเก็บความรู้ไว้เป็น reference ก็ได้ สมมตินักเรียนต้องสอบเรื่อง pronoun ก็มาค้นทีนึง ต้องมาสอบเรื่อง tense อ้าวมาเปิดเรียนอีกทีนึง มาดูซิว่า เฮ้ย สิบสอง tense เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองสอบถามรายละเอียด ระยะเวลาการเรียนแล้วก็ราคาอีกรอบหนึ่งได้กับทางบริษัท Plus ที่เบิร์ตขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตรงนี้นะ แอดไปได้เลยนะฮะ คุ้มมากฮะ